สรุปไลฟ์ก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราเล่น
คฤหาสน์หรูโซนใหม่ทำเลหน้าสวน
อ้าวไลฟ์แล้วนี่หว่า
รองรับ ราคาเริ่มต้น22 ล้านบาท เฮ้ย ซื้อไหมพี่
ไลฟ์แล้วมึง
พี่ลองคิดสภาพการที่เรามีคฤหาสน์สักหลังหนึ่งดิพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยของผมมันขึ้นว่า
สวัสดี
bbverpj Live
เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าวันหนึ่ง
พรุ่งนี้เราอยู่ ถนนพระรามห้าปะ
ที่แบบ
น่าจะใช่
พระรามห้าก็อยู่ใกล้ๆพระรามหกใช่ป่ะแบบต่อไปก็ไปถึงพระรามหก
ถ้ามีพระรามเราต้องมีอะไรอะครับพี่
พระ
พลัก
โอเค
นั่นก็ต้องมีเหนือไง
มีหนุมาน
โอ้ย
ก็คือวันนี้นะครับคือผมเนี่ยจะไปถ่ายเสื้อของ ว่าอะไรพระเจ็บ ไว้นะ
บอกได้บอกได้
เราจะไปถ่ายแบบเสื้อของ Miss You So Bad ครับผมซึ่งมันอยู่ข้างในนี้ครับอันนี้ผมใส่เสื้อตัวนอกทับไว้
ใช่นี่ก็ใส่เหมือนกันนะผม
ใช่ตัวจริงอยู่ข้างในแต่ผมจะไม่ให้ทุกคนได้ดู
เสียดายนะครับออกช้าถ้าออกเร็ววันนี้นี่ใส่ไปเล่น MV แล้ว
เฮ
เฮ้ย
เฮ้ย
้ย
เราไม่รู้เลยว่า MV อะไร
เฮ้ย
ซึ่ งเราไปที่แรกใช่ไหมฮะแล้วทีนี้คือมันปิดครับผม
เราก็ไปที่สอง
ไม่รู้ว่าปิดทุกวันอังคารหรือเปล่า
สองที่เลยฮะที่ปิดอ่ะ
เราก็เลยไปที่ที่สองนะครับแล้วก็
เออ ใช่ซึ่งที่ที่สองเนี่ยมั่นใจแล้วเช็คแล้วรอบนี้ว่าเปิด
ปิดแน่นอน
เข้าไปปุ๊บเป็นไงฮะเป็นไง
ปิดประจำปี
อ๋อปิดประจำปี
คือมันจะมีป้ายเห็นว่าปิดประจำปี
คือ100 วันพันปีไม่ปิดนะแต่วันที่เรามา
มันควรไม่
เออ
มันควรมีบอกใน Google เว้ย
เฮ้ยเวร
ก็มันมีป้ายเขียนว่าปิดประจำปีวันที่1ถึงวันที่9พฤศจิกาแล้วพอผมดูเอ๊ะวันนี้วันที่9นี่หว่าก็ปิด
คันหัวเลย
สนุกจังเลย
แล้วคือเปิดก็คือเปิดวันพรุ่งนี้ครับผมแต่เรามาวันที่ปิดวันสุดท้าย
สนุกจังเล
ตอนนี้เราก็ยังอยู่
ย
เข้าแมวเร็ว
บนรถ
เข้าแมวเร็ว
แล้วก็ติดมาก
พี่ฮะเดี๋ยวผม
ประจานเลยทำไมจอดอย่างนี้เนี่ย
ขอหน่อยฮะ ขอหน่อยครับพี่
แต่ซึ่งวันเนี้ยเรามี
ฮะขอหน่อยฮะ
หมายถึง
ซึ่งวันนี้เรามีน้องพอมมาด้วยนะครับน้องพอมครับผม
สวัสดีครับพร้อมดีครับพร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนฮะ
เนี่ยแคปกันใหญ่ใช่
สวัสดีครับทุกคนฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องพอมมัน นี่วันนี้ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยพร้อมพร้อมที่วงนี่วงแหวนนะพร้อม
ไม่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้
อันนี้มันน่ากลัวนะ
นะมันตระกูลอุจิวะ
ใช่อุจิวะ
อุจิวะณัฐเดช <laughs> อุจิวะจิรายุ
เดี๋ยวคอมเมนต์เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะออกจากตรงนี้ได้วะเนี่ย
ไม่เยินหรอกพี่นี่มัน
โอ้ย เฮ้ยมีเพลงเดี๋ยวขอเลือก
คืออะไรกัน
<laughs>
อะไรมาถามกูเลย
เปล่าพี่
เสื้อ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ครับก็สำหรับเรื่องนี้ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอย่าเพิ่งถ่ายนะอย่าเพิ่งถ่าย อย่าเพิ่งถ่ายสัมภาษณ์นะวันนี้นักเกียร์มาทำอะไรครับ
อ๋อมาถ่ายเสื้อ Miss You So Bad ครับแต่ว่าอันนี้เก็บไว้ข้างในอยู่ฮะ
ขออนุญาตอย่าลุมน้องนะครับอย่า
เป็นไรครับเป็นไรครับ
ลุมน้องนะ
ไม่หมายถึงมึงอะเป็นไรครับ
เป็นไรฮะ มือเป็นไรฮะ
ด่าไอ้รถคันนี้ที่จอดอย่างนี้ไหม
ไม่ได้
มึงต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ที่ไม่มีเสียงเพลงด้วย
เออ
พี่ เดี๋ยวผมคุยให้
ต้องเดี๋ยวเข้ามา
ยังไงสิเราอ่ะ
เออ เสียงไฮเหรอ เดี๋ยวขอลองฟังดิ
มันคือรถอะไรเนี่ย เจอรถยนต์ งานจราจรสภ.ปลายทาง ถามจริงแล้วสรุปคือเปิดเนี่ยอันนี้คือเป็นตำรวจหรืออะไรหรือเปล่า
มึงแล้วเขาเปิดบอร์ดทำไมก่อน
เขาเหมือนจะไม่ใช่ตำรวจด้วย
มีเสียง
เขาเป็นใครเนี่ย
ทุกคนครับ
เดี๋ยวเมื่อ
ผม
เขาไม่ติดป้าย
กี้ไม่ได้ยิน
พี่เดี๋ยวผมอวดลายเซ็นใหม่ผมอวดลายเซ็น
ทะเบียนด้วย
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวผมอวดลายเซ็นใหม่ คือปกติลายเซ็นผมมันจะเป็นอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเซ็นลายเซ็นใหม่ให้ดู
สวยมาก
ยัง
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
โคตรเท่
ยัง
อ๋อโอเค
รถชนเหรอ
ยัง
เออ
ของผม
อ๋อเหรอ
ใช่รถชนกลางถนนตรงนี้
เออ ว่าแล้วทำอุ้ยปัด วันนี้ bad day จริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ยวันนี้ bad day จริงวะ
เออว่ะ โคตรสุด ไม่แล้วคือ
อ๋อที่เขามาอ๋อรถชนข้างหน้า
ลายเซ็นใหม่ฮะ
โอเค
ไม่แต่คือตอนนี้เราก็ไปไม่ได้ถูกปะ
อ๋ออ่านว่ากิฟ
เพราะว่าถ้าเกิดไปทางเนี้ยก็ไม่ใช่ไง
นู <laughs> กิฟนูม กิฟอะไรเดี๋ยวกิฟมูอ๋ออย่างนี้เองครับผม
โหโคตร bad day อ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
วันนี้คือโคตร bad day อ่ะ
ทุกคนครับวันนี้ก็คาเฟ่ปิดไป2ที่นะครับ
ทุกคน
แล้วก็รถชนอย่างล่าสุด
ไม่ใช่รถเรานะไม่ใช่รถเราชนแต่ว่ามันมีรถชนทำให้ถนนรถติด
ไม่ใช่รถเออไม่ใช่รถเรา
ทุกคนรู้ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ bad day มาก
มาเนี่ย
ไม่ได้อันนี้มันจะเป็นยูเทิร์นเว้ย มันเราจะเป็นยูเทิร์นกลับทางนั้นอีกอ่ะมันก็จะวน
อ๋อนี่คือเศร้า
ก็มากลับทางเดิม
มาที่นี่
บูมมาบูมมา
เออก็จะวนมาที่นี่
นี่คือไหว้บูมเหรอ
ไหว้พระ
อ๋อโอเค พี่ตัวเรื่องไหนอ่ะ
มันคือ
ฟิลเตอร์นี้แหละหล่อมาก
บัญชีมัน
อ๋อโอเค
ใช่กูจำได้ว่ามึง
เคมึงเค
ตอนไปร้านขายยาใช่ไหมไปซื้อยาแล้วนะขอเขาบอกเขาไม่สะดวก โอเคครับ
เฮียเศร้าสัตว์อ่ะมันน่าจะ
จริงเหรอ
อันนี้คือเล่นมุกหรืออะไร หรือพูดจริง
ไม่เมื่อกี้ที่มันไปร้านขายยาไง
ไม่เรื่องจริงเรื่องจริง
ทำไมเขาพูดไม่สะดวกอ่ะ
ไม่ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเรื่องแบบโควิดแล้วพวกนี้แหละ
ก็เข้าใจแหละเพราะว่าแบบบ้านเขาอะไรเงี้ย
เออ
ก็อยากเข้าห้องน้ำใช่
โอ
เฮ้ย้
เฮ้ย บอบอบอ
โมเมนต์อันเนี้ย
อยากรู้ไหมครับตัวย่ออะไรเดี๋ยวทักมาได้เลยครับ
ถ้าเราไปทาง
ผมพร้อมบอกฮะ
ยากเนาะ
มันไม่มีตอนนี้ก็คือในแมปมันจะไม่ขึ้นไว้ยกเว้นว่าเราจะต้องตรงไปเองเลย คิดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นทางเหมือนทางสวนเลยเห็นปะ
ให้บิวเวอร์ไป
อืม
ไม่เอาต้องไปหาคู่ขนานเส้นอื่น
เอาบิวเวอร์ไป
นี่ไลฟ์ใครวะเนี่ย
ของมึงอะ
โอเคไลฟ์กูเองโทษทีเปลี่ยนฟิลเตอร์ไหมครับ
อยากให้เธอลองรัก
เพลงเหรอ
ใช่ครับ
อืม
จะทันไหมเนี่ย
4 โมงมันมีเวลาอยู่เว้ย ปิด5 โมงอ่ะคือถ้าเกิดไปก็น่าจะมีเวลาแล้ว
จริงๆเราถ่ายได้ตั้ง 3ที่เลยเนี่ยถ้าไม่ปิดอ่ะ
ก็
ใช่
บูมบิ๊กบูมบอบ
ครับผม
ไม่รู้ ครับแล้วก็ข้างหน้าตอนนี้มันมีรถชนอยู่ข้างหน้านะครับแล้วเขาเลยแบบ
อืมใช่ เขามีรถมาเข็นรถแล้วกันเป็นเหมือนแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรวะมีรถมายกรถอีกคันหนึ่งไป
แล้วซึ่งมันอยู่ในทางที่เราจะต้องไปนะครับผมมันก็เลย
ไปพี่
อืม
ยังไปไม่ได้ก็ถือว่าเป็นซวย
ซวยในซวยในซวย
ครั้งที่ 3
มึงเล่าละเอียดจังวะ มึงเล่าละเอียดจังวะ
เพราะว่า
เสียไปแล้ว
กำลังเซ็ง อยากให้เธอลองรัก
วัยรุ่นร้อยฟิลเตอร์ มองฉันที่หัวใจ
เขาติดตั้งเครื่องยังเนี่ย
เอ้ยคือเราก็ไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้แล้วดูบรรยากาศ บ้า มีคนบอกอยากเห็นหน้าน้องลูกปัด
น้องลูกปัด
นางลูกปัดสีเขียวเหลืองอมมรกตเรียกให้ถูกกันด้วย
คือมันคืออะไรวะ
มันคือชื่อที่แท้จริงของกูยังไงแหละในเมื่อพวกมึงมีชื่อเล่นกันกูก็ต้องมีชื่อเล่นบ้าง
น้องลูกปัด
ก็มึงอ่ะแบบเวลาเขียนในพวกงานออกงานอย่างเงี้ยจะเป็นบีเวอร์พัสพล
อ่า
บอนณดลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบิ๊กบูมชื่ออะไรนะจิรายุ
จิรายุ
อะไรอย่างเงี้ยเจฟณัฐเจต
บิ๊กบูม
น่าจะเจ็ด
ณเดชน์
นั่นแหละแต่ของกูมันมีแต่ปรัดตลอดไงกูก็เลยบอกว่าต่อไปต้องเขียนว่าปรัดปัด
ทเยอปติเทเท
ไม่ใช่เลย
เฮ้เฮ้
นาอปัจจยะอปติกืด
แล้วคือมึงตั้งเองวะมึงตั้งเองวะ
ใช่ ก็เลยบอกว่าจริงๆชื่อเล่นของกูคือปรัด ลูกปัดสีเขียวเหลืองอมมรกต
แล้วมันมาจากอะไรคือสีเขียวเหลืองมรกตนะ
ใช่ ไม่รู้ว่ากูนึกได้ตอนนั้น
มึงกูว่าอันนี้ดีกว่าปัด
อะไร
ชเยอปัตติเทเทนะ
ปฏิเทเทนะปัจจยาปัจ
อปัตชยาอปัตติกืดกืด
สนุกใหญ่โอเค
กูว่าอันนี้ดีกว่า
นั่นแหละ
กูว่าเหมาะเนี่ย
อันไหนนะพี่
ปัด
อปัจจเยอปฏิเทเทนะ
ชเยอปัตติเทเทนะ อปัตชยาอปัตติกืด
แม่งเอ้ย เฮียโชกูรูเตี๋ยวันนี้นี่แหละ
อ้าวยังเนี่ย
แล้วอย่างบีอะฮะ
นะครับ อะไรนะ
บีอะ
อ่ะรอทุกคนรอทุกคนมีทุกคน
ไป
คาดหวังคาดหวังคาดหวัง
คาดหวัง ทุกคนคาดหวัง
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
ทุกคนคาดหวัง
อย่างบีนะ
อาบีอาบีกับปลื้อ
อะไรฮะผมดำ
เดซิโกเดซิกาโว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 
เออเกา เฮ้เฮ้เฮ้
เอาเอาเอา ครับ
ตอนนี้เขากำลังคุยกันอยู่นะครับว่า คุยกับ
ภาคไหมภาคไหมภาคไหม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ฮะเขากำลังคุยกับคู่กรณีอยู่นะครับ
ภาคเสียงไหม
ไม่แล้วคือเขามาคุยกลางถนนอย่างนี้เลยเหรอแล้วเราจะไปยังไงอะ
อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงคุยกันกลางถนน
แล้วประเด็นคือที่ยากที่สุดคือผมกำลัง
ปล่อยฉัน
อยากเข้าห้องน้ำอะ <laughs> แล้วคือตรงนี้ก็ไม่มีห้องน้ำด้วย
คือจริงๆอ่ะพี่ถ้าเป็นผมชนตรงนี้ใช่ป่ะผมจะบอกเขาว่าเอารถไปเลยครับผมจะซื้อใหม่แล้วมาซื้อ
เย้เค
เย้ เออตรงนี้มันศูนย์รถด้วยวะ
แต่ได้ข่าวว่า iPhone 13 คุณเพิ่งเจอมาไม่ใช่ไหม
จอแตกเลย
จอแตก
จริงเหรอ
คือรวมความซวยนี้ก็รวม iPhone จอแตก
ฟิล์มแตก แตก ใช่คือผมอะวางโทรศัพท์ไว้ตรงตักเว้ยแล้วผมก็ลุกออกจากรถไปแล้วโทรศัพท์ก็
อ่า
แล้วฟิล์มแตกแต่ว่าไม่แตกเยอะหรอกแตกแค่ขอบ
วันนี้ bad day จริงกันนะ
อ๋อ เออ ทำไมเป็นงี้วะ
bad day จริงอะทำไมมันขนาดนั้นอะ
Bad day จริง
เราเปลี่ยนจากคาเฟ่เป็นวัดไหม
เออ
เฮ้ย
ผมว่าดี
น่าสนใจ
สะเดาะเคราะห์สักหนึ่งเลยพี่
เราเปลี่ยนจากคาเฟ่เป็นวัดไหมแล้ว
นะฮะ ครับผม
เฮ้ยมีคนแอบดู
พยายามดูฮะ
อ๋อ นี่ไง
อ๋อโอเคตกใจอันนี้เป็นทุกคนจะเห็นผมในผม ผมในผมอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ ในผม
พี่ว่าแบบ
มันยังอะ แดดก็ไม่ค่อยมีเลยว่ะคนเนี้ย
หรือไงหรือเราจะนี่เขากำลัง
เอ้ยบูมบอกด้วยคนดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่นะ
เอ้า ไม่ทำงานต่อแล้วเหรอพี่ พี่ทำงานก่อนพี่
จริงเหรอ
มึงแท็กซี่ข้างๆเราคือหายไปแล้วอะคนขับหายไปแล้ว
เออว่ะ
เฮ้ย
คนขับหายไปไหนวะ
ลงไปดูเหรอ
ทุกคนนะ
ไม่เขาลงไปดูแน่ๆ เพราะว่า
นี่ไงขับตามมาเลย
อัน นี้เขาเปิดไฟ
ไม่นี่ไงเขาลงมาดูนู่นไม่เขาเนี้ยเขาจะกลับรถไปเว้ย
ปิ๊บๆไว้
ปะ
แต่จริงๆเราไม่ควรลุยน้ำเว้ย
จริงอย่าเลยอย่าเลยมึงรถพัง
ยังไงอะ
พี่เราลองไปดูได้ไหม
ยางแตกเหรอยางระเบิดเหรอ แล้วทำไมไม่เอายางมาเปลี่ยน
จะถึงไงก็ควรที่จะ เอาเข้าริมนะ
จริงเพราะแบบ
กูว่าเราไป
เอาไปทางนะผม
คือจะไปทางนู้นเหรอ
เออลองไปกันไปยูเทิร์นกันแล้วเดี๋ยวไป
จริงปะ
เสียเวลานาน
แล้วก็จะโอเคไม่เนี่ยมึงไม่รอพี่แท็กซี่คุยกันเนาะว่ายังไงกันแน่
สักที่
น่าจะนาน
แต่ถ้าไปแล้วก็มาเลยครับ
คือรถมันเคลื่อนไม่ได้พี่ยังไงก็น่าจะนาน
ไป มันนานไปแล้วไอ้เหี้ยเราเสียเวลาตรงนี้มา
เอาพร้อมมาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ
พร้อมมากับเราเหรอ
เขาว่าบูมอยากจอยด้วยอย่างนั้นเหรอ
มึง
ไหนไหนไหน
หลุดพร้อมมาเมื่อกี้
จริงเหรอ เมื่อกี้พูดปกติ
ไหนไหน
หลุด character พร้อมมาอีกแล้ว
อ่ะบูม ยอมรับ ปล่อยฉันได้ใช้น้ำตา มึงงั้นมึงต้องเปลี่ยนทาง
เพลงนี้พี่เพลงนี้พี่
โย
เฮ้ยมาแล้ว
ทุกคน
ไม่ทุกครั้งที่จะมาตอนเช้า
เออนี่มันบอบอบอ
บอบอบอ
โดโดโด
มึง
โดโดโด
บูมมีพี่มีอะไรให้ดู
อะไรอะไรมีอะไรให้ดู โอ้โห
ปัดมึงกับจมน้ำกันแหละ
สภาพ
เรามึงกับจมน้ำ อันนี้ขับแถวพัทยา
เร็วมาเร็ว ไอ้หนุ่มนี่มาเร็ว มาเร็วพี่
มาเร็วอะไรไปไหนไปไหนกันไปไหนกัน
อ่ะมึงถือ
มาคาเฟ่เร็วครับผม
เราไม่ไปคาเฟ่นะครับแผนเราต่อไปคือไปวัดครับผม
คาเฟ่ แล้วสรุปเมื่อวานได้ไปป่ะคาเฟ่อะ
ใช่ครับ โอ้ยพี่คือเมื่อวานอ่ะพวกผมจะไปคาเฟ่ใช่ปะ
เฮ้ยเรากลับไปที่เดิม
แล้วคือผม
เรากลับไปที่เดิม
พวกผมอ่ะ
เรากลับมาคาเฟ่เดิมมึง
คือพวกผมปักหมุดผิดไว้เมื่อวานสรุปก็คือไปจบที่ห้าง
อยู่คนเดียว
เออก็คือเราไปสาขาย่อยอ่ะมันเป็นสาขาในห้าง
ไม่ตอนแรกอะเราไปปักที่นึงมันอยู่ในซอย
ใช่
แล้วมันไม่มีจริงเลย แล้วไป
อืม
เราไปปักในเอ็มพอร์ตมันไม่มีจริง ไปนะเดี๋ยวมันก็จะเป็นสำคัญให้เรา
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านเดี๋ยวจะออกจากบ้านแล้วเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย ไปไหนอ่ะ โอเค
ไปซื้อของที่ห้าง
ยัง
อ่า
ซื้อของ
อ่า
อยากได้ AirPods 3
เฮ้ย
เฮ้ย
รวยจังอะซื้อให้มั่งเลย
เฮ้ย
มึงพอ 13
ไอ iPhone 13ไม่ใช่หรอ
โอ้ยจอแตกไปแล้วเอ้ยฟิล์มแตกไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อวานยังอยู่ดีอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ไม่มันเพิ่งตกวันนี้ไง
ได้แล้วมันเปลี่ยนทางให้แล้ว
วันนี้คือ bad day เหรอ
แต่ว่ามันก็ไวกว่าตรงนั้นแน่ๆถ้าเกิดเราไป
ฮะ
วันนี้คือ bad day เหรอ
กูอย่างแบดอะพี่
มันมีแดดเนี่ยถ้าจอดกลางถนนแล้วก็ถ่ายได้เลย
แบดจริง
ใช่ไหม แค่จอดตรงนี้ถ่ายได้เลย
เอาไหมล่ะพี่
กูรอเล่นกูรอเล่นไงกูเปรียบเปรยให้ฟัง
คุยกับพี่เจมส์ไหมฮะ
ย่อเฮ้ย
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย เกือบเห็น
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม
นั่นเป็นเรื่องของอนาคต
เฮ้ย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 
เรื่องของอนาคตนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับทุกคนครับ
อยาก อยากเดี่ยว อยากเดี่ยวกับลูกปัดอะครับอยากเดี่ยวกับลูกปัด
ก็ เฮ้ยบอกอย่าเดียวลูกปัด
เออ
ไซส์โอ้โห
ปัดถามบูมว่ามีเสื้อใส่ยังครับ
มีเสื้อใส่หรือยังบูมมีเสื้อใส่หรือยังช่วงนี้มีเสื้อใส่ไหม
ช่วงนี้มีเสื้อใส่ไหม
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมซื้อให้
โอ๊ย
อ้าว
เอออ้าว
ยังไม่มีเลยครับ
แต่ไม่ใช่พี่คิวโซแมนนะ
ยังไม่มีเลยครับ
บูออกไปอย่างนี้
มันผมยืนตัว
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะฮะ
ยังไม่มีเสื้อใส่เลยครับ
ฮัลโหล ยังไม่มีอ๋อเดี๋ยวพี่แนะนำเสื้อให้ร้านหนึ่งที่แบบว่าเป็นร้าน
ไม่เอา Miss You So Bad
ที่ มึงออกลง
ชื่อร้านอะไรครับ
ลงรถไปเลย อะไรนะฮะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านว่า Miss You So Bad จะใส่ไหม
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
จะใส่ไหมถ้าไม่ใส่จะได้เตะออก
ใส่ครับใส่ครับเสื้อดีครับได้ยินมาว่าของดีครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
บูมอ่านหนังสืออยู่ว่าใช่ป่ะเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ย
ใช่ครับ
ฮัลโหล
เนี่ยถ้าใส่นะโอ้โหเรียนเก่งขึ้นมาทันทีเลย
พี่ดูเจ้าพี่ดูสภาพเจ้าของแบรนด์ด้วย
มีเสื้อหรือพระเครื่องเนี่ยไอเวนเนี่ย
<laughs> เออเสื้อหรือพระวะน่ะ
ใส่เสื้อเนี่ยเหมือนมีมูเหมือนเล่นมู
มูอะไรฮะ
มูเตลู
ไอเวนเนี่ย
มูรินโญ่นี่ฮะเลยช็อตนี้เป็นโค้ชมาเลย
เอาละครับตอนนี้ก็ทัวร์ก็ยังเงียบอยู่นะฮะ
เฮ้ยนี่ไงวัด
นี่คือเราตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเส้นทางไปทางนึงแหละบูมจะมาไหมสนใจมาด้วยไหม
มาเร็ว
มันไม่มัน
โอ้ไม่ไหวอะพี่ไกลปะไกลปะ
น่าจะไกลอยู่อ่ะ
มันไม่เกินใจอ่ะพี่
ก็ไกลอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องมีความแบบอยากมาจริงมันก็ไม่ได้ไกล
ถ้าอยากมาหาพี่ปูนะ
โอ
เออมันก็ไม่ได้ไกลเกินกว่าที่แบบที่จะมาได้
้ตายแล้ว
ไหวไตแล้ว
นะครับผม
ไม่งั้นไม่ไปดีกว่า
มันเกินใจหรือเปล่าล่ะ
อ้าว
ก็เข้าใจแหละ ก็อยู่ด้วยกันมามันแบบ กี่ปีแล้วบัตรกี่ปีแล้ว3
สาม
ปีก็ให้ได้แหละ
ของผมยังไม่ถึงปี
เออเนี่ย
โอ้โห
ไอ้บิ๊กบูมมาถึงปีเนี่ย
เน็ตมันน่า
ไม่
เอางี้เอางี้เดี๋ยวปิดเทอมไปด้วยเดี๋ยวปิดเทอมไปด้วย
ไม่ใช่หมายถึงว่ามาเนี่ยแต่ว่าจะอยู่มาถึงปีละบิ๊กบูมเนี่ย
ติดเดิมเลย
ไม่มานะ
แป๊บหนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวเราไม่ได้ไปทางนี้อยู่แล้วเราอยู่เส้นนี้ถูกแล้วแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายออกไปแล้วเดี๋ยวไป ฝั่งขวาน่าจะได้
อ่ะ โอเคได้
แดดจะไป แดดจะโพส
อะไรนะ
แดดอ่ะ
อุ้ย ก็
ไม่ใช่วันของพวกเราจริงๆ
งั้นเดี๋ยวบูม
ประมาณนี้แหละ
งั้นเดี๋ยวบูมไปแล้วพี่
โอเค bye bye บูม
บ๊ายบายครับ
โอเค
เจอกัน
เจอกันครับผม
บ๊ายบายทุกคนเดินทางดีๆครับเที่ยวให้สนุก
ครับ
จ้า
เจอกัน
เจอกันครับ
ปล่อยฉัน
แบดเดย์จริงวะ
ไม่ใช่วันของพวกเราจริง
เออ
ดึงดราม่าได้ไหม
ๆนะทำไม
ไม่มี
ก็ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลง spoil ของ Miss You So Bad นะครับผม
เห็นแล้ว
ไม่เห็น
จริงปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไปแล้วเมื่อกี้เต็มๆเลย
จริงปะเจฟ
แฟนคลับแคปกันไปเต็มเลย
ไม่เห็น
นี่ไงในทวิตขึ้นแล้วเนี่ย
มึง ทวิตคือขึ้นเทรนแล้วตอนเนี้ย
มันก็บิวไปมั่ว
ก็เดี๋ยวเราจะลง spoil นะครับผม ก็คนมีคนบอกว่าพี่ตู้เซฟไปไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ตู้เซฟไปไหน นะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางก็ไว้
อันนี้ไลฟ์ครั้งนี้จะชื่อว่า
จบไลฟ์
Bad Day กับ
เท่านี้ก่อนนะครับ
Bad Boy นะฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
แบดบอยนี่คือใคร
กลับมาแล้ว
ไลฟ์ครั้งนี้จะชื่อว่า Bad Day กับ Bad Boy
<laughs> วันนี้ฟ้องก็มากับเราอีกแล้วนะ
โอเคก็ไว้เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมแล้วก็
ไว้เจอกันกับ EP หน้า Bad Day กับ Bad Boy ครับ
ครับผม
ครับผม ไอ้เวนเอ้ยเจฟ
ชื่อตอนอะไรนะ
ฮะ
สายชาร์จมึงหลุดอีกแล้วเนี่ย
Bad Day กับ Bad Boy
ตอนอะไรอยู่ปะ
มันก็อยู่นิ่ง
ครับก็สำหรับรายการ
คือ
Bad Day กับ Bad Boy นะ
ฮะ
ต่อไปเพียงเท่านี้
แบตกูไม่เพิ่มเลยอ่ะเจฟ
จบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใน
ชาร์จมาตั้งนาน
EP ต่อไป ติดตามได้ที่ช่องทางIG
ๆมันเปอกง่ายกูไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
bbverpj ครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย